เฮือก อาร์คด้วยพลังของเจ้าเพียงแค่นั้น คิดว่าจะกำจัดการมีอยู่ของข้าได้หรือ ลบออกจากจุงวอนหรือ ไม่เหลือแม้แต่วิญญาณหรือ ข้าน่ะ จะไม่ตายหรอกเฟย แม้กระดูกข้าจะหัก หรือกล้ามเนื้อข้าจะระเบิด ไม่ว่าเจ้าจะพยายามสังหารข้ามากเท่าไหร่ ข้าคนนี้แหละก็จะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ทุกครั้ง เหมือนกับศพแช่แข็งอมตะ ที่กลับมาจากนรก ศพแช่แข็งอมตะหรือ เมื่อปืนใหญ่สวรรค์ทั่วไปได้โจมตีกับฝ่ายศัตรู เมล็ดพันธุ์ของอสนีบาตจะถูกบ่มเพาะในร่างกายของฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็วพร้อมกับเจ้าของร่าง เมล็ดพันธุ์อสนีบาตที่ถูกฝังลงไปนั้น เรากลับรอ อสนีลงทัน โดยปกติแล้วหลังจากที่อสนีคำราม พลังชีในร่างกายจะทำลายกระดูกกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิตของฝ่ายตรงข้าม ดึงทุกส่วนให้แยกออกจากกันและเริ่มระเบิดร่างนั้นทันที ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเช่นไร ร่างกายควรได้รับการป้องกันหลังจากความตายมาเยือน แต่การที่เจ้าพูดว่าเจ้านั้นเป็นศพแช่แข็งอมตะ ร่างกายของเจ้าไม่ควรได้รับการปกป้องอีกต่อไป อาร์ค มะ ไม่จริงน่า ถึงเจ้าจะบอกข้าว่าเจ้าสามารถกลับมาจากนรกและฟื้นคืนชีพได้ แต่มันก็ไร้ประโยชน์มิใช่หรือ ถ้าร่างกายของเจ้านั้นแหลกสลาย อาร์ค สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าคิดไว้ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องไร้สาระเท่านั้น ฮะ อะไร กะ เกิดอะไรขึ้น ร่างกายของท่านคัง เป็นไปได้ว่าตอนนี้คงจะระเบิดไปแล้ว เขาคือคนที่เอาชนะนักธนูเหล็กชั้นเลิศและตอนนี้ก็ยังเอาชนะดาบปีศาจใต้พิภพอีก คนผู้นี้คือปีศาจชัดๆ บ้า บ้าเอ่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะหนีจากปีศาจอย่างเขาพ้น คนอย่างข้าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในกลุ่มพ่อค้ารัตติกาล มันไม่สมควรมาตายอย่างไร้ค่าเช่นนี้ ข้าต้องหาทางหนีไปจากที่นี่ ยอมไซกี้ ในที่สุด ข้าก็ได้พูดเรื่องระหว่างเราเสียที ตัวข้านั้นมีเรื่องมากมายที่อยากจะเสวนากับเจ้า ดูเหมือนเจ้ามีเวลาเหลือเฟือ เรามาค่อยๆจบกันไปทีละเรื่องกันเถอะ ยอมไซกี้ พาตัวยอมไซกี้ไปให้กลุ่มพ่อค้าสวรรค์ จับเขาซะ เราต้องจับกุมเขาและแสดงให้เห็นในสิ่งที่หมอนั่นทำ สำหรับคนที่กล้ามาทำร้ายพี่น้องของขยบัง ข้าจะจับไอ้เวนยอมไซกี้ และจะล้างแค้นให้ท่านลุงลีกร เหิม นั่นอะไรนะ ที่นี่มีสงครามเกิดขึ้นงั้นหรือ สิ่งนี้คือรายงานความเสียหายทั้งหมดหรือ ที่พักสองแห่งและประตูใหญ่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ขอรับ คลังสินค้าสองแห่งถูกทำลายเช่นกันและมีสินค้าบางส่วนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เราจะชดใช้ความเสียหายทั้งหมดภายในระยะเวลาที่กำหนดได้ขอรับ ไม่ ข้าไม่ได้สนใจเรื่องความเสียหายของสินค้า ข้าหมายถึงมยองฮวีและคนอื่นๆ ข้าต้องการให้เจ้าระบุรายชื่อพวกนั้นลงไปด้วย เพราะพวกเราจำเป็นจะต้องแจ้งให้กับทางครอบครัวของผู้ตายโดยละเอียดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น และสาเหตุการเสียสละ เราต้องตอบแทนพวกเขาอย่างเหมาะสม จัดงานศพให้พวกเขาอย่างสมเกียรติเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ดันมกซองย่อนนางเป็นเช่นไรบ้าง แม่นางดันมกซองย่อนไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วขอรับ และนางก็ไม่ได้ออกจากตึกเลยแม้แต่ครึ่งก้าว นางคงเสียใจมาก ที่ได้สูญเสียสหายจากเทือกเขาฮวาไปถึง2 คน มูโฮ จงอิน นี่เป็นสุราที่พวกเจ้าทั้งสองชอบสินะ ถ้าข้ารู้ว่าพวกเจ้าจะตายเร็วถึงเพียงนี้ ข้าจะไม่ห้ามให้พวกเจ้าดื่มเลยสักนิด ได้โปรดยกโทษให้พี่สาวผู้โง่เขลาคนนี้ ที่ไม่สามารถปกป้องพวกเจ้าได้ด้วยนะ ขอให้พวกเจ้าไปสู่สุคติ หลับให้สบายเถอะ เราเป็นหนี้ก้อนใหญ่ให้กับเทือกเขาฮวาแล้วก็ก้าวทัพกลาง ก้าวทัพกลางจะใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการเรียกร้องจากกลุ่มพ่อค้าอย่างน่าเลือด และแน่นอนว่ากองทัพห้ามังกรคงจะปลุกปั่นให้เกิดการต่อสู้เป็นแน่ โดยรวมแล้วไม่ว่าจะทางเลือกไหนก็ไม่ดีต่อกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ทั้งสิ้น ข้าเสียใจ ที่ต้องพูดแบบนี้กับการตายของสาวกเทือกเขาฮวา แต่ตัวข้านั้นกลับลังเลที่จะช่วยเหลือพวกเขา หรือว่าจริงๆแล้วการตายของข้าอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็ได้ ด้วยเหตุนี้ การเจรจาที่ควรเท่าเทียมกันตอนแรกหลังจากนี้คงจะไม่มีอีกแล้ว ข้าละอายใจยิ่งนักที่ต้องเผชิญหน้ากับนาง ตอนนี้ท่านใดอยู่ที่ไหนหรือ ตอนนี้ท่านแดกำลังลากยอมไซกี้ไปที่คุกใต้ดินขอรับ และเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ที่นั่น มีใครอยู่ไหม นี่ พวกแกต้องการอะไร ขังข้าไว้ที่นี่ทำไมกัน ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ว่าไง ยอมไซกี้ เรามีเวลาเสวนากันเหลือเฟือแล้วใช่ไหม ยอมไซกี เจ้าคงต้องระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีก่อนแล้วล่ะ เจ้า อย่าเข้ามานะ เจ้าต้องการอะไรจากข้า ใครก็ตามที่เจ้าไปพบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าซื้อสิ่งนั้นมาจากที่ใดรวมไปถึงตระกูลมะยอง เจ้าต้องกระตุ้นความทรงจำที่ซ่อนไว้ทั้งหมดของเจ้า จนกว่าจะเข้าไปถึงก้นบึ้งของวิญญาณ จนกว่าเจ้าจะให้คำตอบที่ข้าพอใจ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยไหม ซายุ เจ้าคิดว่าตัวข้าที่เป็นอาจารย์เจ้านั้นโหดร้ายหรือไม่ ขอรับท่านอาจารย์ ข้ารู้ตัวข้านั้นช่างโหดร้าย แม้ว่าตัวข้าจะตายไปตัวข้านั้นคงจะมีแต่คนสาปแช่งเป็นแน่ การสังหารนั้นเป็นบาปที่ไม่ว่าเจ้าจะฆ่าพวกเขาด้วยเหตุผลใดๆ นั่นคือความจริงที่เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่าลังเลหากเจ้าจำเป็นต้องลงมือ หากเจ้ามีความลังเลในจิตใจแล้วล่ะก็ เจ้าจะต้องเสียใจเช่นเดียวกับข้า งั้นก็ไปกันเถอะ พวกเจ้าได้ข่าวนี้ไหม เมื่อวานตอนที่คังวีตายนะ ร่างกายของเขาระเบิดด้วยล่ะ ตายเพราะร่างกายระเบิดหรือ คังวีดาบปีศาจใต้พิภพเนี่ยนะ ใช่ เขาถูกราชันสงครามสังหารนะสิ ได้ยินมาว่าเขาคือผู้ใต้บังคับบัญชาของหอข่าวคเยบังด้วย โห เหมือนวันนี้เขาจะมาหาผู้อาวุโสคเยบัง แถมข้ายังได้ยินมาอีกนะว่าเขาน่ะลากยอมไซกีที่อยู่กลุ่มพ่อค้ารัตติกาลไปทรมานในคุกใต้ดิน ข้าไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีการใดทรมานผู้นั้น แต่ว่าคนที่เขาอยู่ประจำคุกนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องทั้งคืนไม่หยุดจนถึงเช้า ชูอย่าไปพูดที่ใดอีก ถ้ายังไม่อยากตาย เรื่องของราชันสงครามน่ะถือว่าเป็นความลับสูงสุด โฮโฮ ใครมันมาสร้างข่าวหรือไร้สาระเยี่ยงนี้ การเล่าลือปากต่อปากเช่นนี้ผู้เฒ่าเช่นข้าจะหยุดมันได้อย่างไร ผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้อาวุโสแห่งขยบังมี3 หัว 6 แขน ราชันสงครามมาแล้ว ทำไมต้องทำหน้าจริงจังขนาดนั้นด้วยเล่า หรือว่ากำลังดูพวกเด็กๆอยู่หรือ เด็กๆส่วนใหญ่จำชื่อตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ สิ่งที่พวกเขาจำได้คือตัวเลขที่ใช้เป็นรหัสลับ เราจะสามารถทำให้เด็กเหล่านี้กลับมาเป็นปกติได้จริงหรือ ข้าจะไปรู้ได้ไง เรื่องนี้ไม่มีใครรับประกันได้ว่า จะใช้เวลากี่ปีหรือกี่ทศวรรษ แต่เรื่องที่ชัดเจนที่สุดคือเด็กเหล่านั้นจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ พวกเขาถูกละเลยมานาน พวกเขาได้รับการฝึกแค่ป้องกันตัวจากสิ่งที่เข้ามาทำอันตรายพวกเขาเท่านั้น พวกมันจะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติหลังจากทำสิ่งเดิมซ้ำไปซ้ำมาหลายๆปี การลบความทรงจำอาจทำได้ง่ายหากเกิดจากทำสิ่งเดิมซ้ำๆ พวกเขาต้องใช้เวลามากแน่ๆในการล้างสมองเด็กๆ เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาเป็นแบบนี้ต่อไปได้ ในไม่ช้าเด็กๆพวกนี้จะถูกซ่อนเอาไว้ในเขตเมืองหลวง ซ่อนให้พ้นจากกองทัพห้ามังกรเช่นกัน กลุ่มพ่อค้ารัตติกาลจะรู้ว่ายอมไซกี้นั้นมันทำอะไรไว้บ้าง เป็นไง ได้สิ่งที่ข้าให้เจ้าไปหาหรือไม่ ข้าได้มันมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะตามหาเลือดตาแทบกระเด็นก็ตาม ยอมไซกีไอสารเลวนั่นทำสิ่งเลวร้ายมากมาย นี่คือรายชื่อของเด็กที่ถูกยอมไซกี้ซื้อมา เจ้าจะเห็นว่าพวกมันรับเด็กพวกนี้มาอย่างไง ดูแลพวกเขายังไง ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในนี้โดยละเอียดทั้งหมด แต่ว่าไม่มีข้อมูลว่าพวกเขาพาเด็กๆไปไว้ที่ไหน พวกเด็กได้รับการฝึกอะไรมา ไม่เป็นไร แค่เอาบันทึกพวกนี้ไว้ให้ห่างจากกองทัพห้ามังกรก็พอ ขอบคุณ เจ้าช่วยได้มากเลย ไม่เอาน่า อย่าทำเรื่องตลกๆให้เป็นเรื่องน่ากลัวสิ ถ้าข้าเป็นเจ้าก็คงทำเรื่องเช่นนี้เหมือนกันแหละเนอะ โฮโฮ โฮ โฮโฮ โฮ เหมือนข้าจะเจอปัญหาเข้าให้แล้ว ราชันสงคราม หากสถานการณ์นั่นเป็นอย่างที่เจ้ากังวล ต่อให้เป็นกองทัพห้ามังกรหรืออะไรก็ตาม เขาก็คิดจะต่อสู้กับพวกนั้นอยู่ดี เพราะเขาจะทำตามสิ่งที่ใจเขาปรารถนา เหมือนเขาจะเคยพูดแบบนั้นนะ ไม่นะ นี่เราสนิทกันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ สหายรัก ดูเหมือนว่าเราจะได้ข่าวที่ต้องการแล้ว ไปจากที่นี่กันเถอะ หลังจากนี้ข้าจะปล่อยให้เด็กๆไว้กับชายคนนั้น ชอนดูซูนะหรือ แน่นอนว่ากลุ่มพ่อค้าสวรรค์เชื่อใจได้มากกว่ากลุ่มพ่อค้ารัตติกาลแต่เราสามารถเชื่อใจเขาได้จริงๆหรือ ข้าไม่รู้ว่าเราสามารถเชื่อใจเขาได้หรือไม่ แต่ว่าข้าเชื่อใจโซโฮ โซโฮ ไม่จริง อย่าบอกนะว่าหมายถึงท่านหญิงของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ฮาโซโฮ เจ้าก็รู้จักนางด้วยหรือ อย่างไรก็ตาม เด็กๆเหล่านั้นต้องการเวลาเพื่อปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอก ข้าตัดสินใจแล้ว ที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดของเด็กๆ ไม่มีใครมากดดันไม่มีใครมารบกวน หวังว่าพวกเขาจะเริ่มทำสิ่งที่อยากทำด้วยตัวเอง ตอนแรกข้าคิดว่าจะเอาพวกเด็กๆไปไว้ที่คเยบัง แต่ข้าว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะสถานการณ์ปัจจุบันของเรา หมายความว่าไง พวกเราไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ หากเราถูกหมายหัวจากกลุ่มมหาอำนาจ และถ้าข้าพาพวกเขาไปที่คเยบัง พวกเขาอาจจะได้จับดาบอีกครั้ง นั่นอาจขัดต่อเจตจำนงของเขา คือว่า ข้าไม่เคยสงสัยในตัวเจ้า แต่การที่เจ้ากำลังจะเป็นผู้นำของกลุ่มคเยบังนั้นคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเจ้าสินะ อย่างที่เจ้าเคยพูดไว้ พวกเขาเป็นคนที่โลกใบนี้ต้องการ ใครเคยพูดเรื่องนั้นกัน ข้าแค่อยากจะช่วยพวกเขาก็เท่านั้น เจ้าบอกว่าเราต้องไป แต่เรากำลังจะไปที่ไหนหรือ ไปทางใต้ เรากำลังจะไป มณฑลอานหุย มณฑลอานหุยที่อยู่ใกล้ๆกับสมาคมนักสู้เหล็กนะหรือ แถมยังเป็นสถานที่ตั้งของกองทัพห้ามังกรและตระกูลนำกุง รู้สึกไม่ดีชะมัด ข้อมูลนี้ได้มาจากยอมไซกิสินะ ใช่ ข้าได้ยินมาว่าลูกสาวของอาจารย์ข้าอยู่ที่นั่นด้วย ไม่ ลางสังหรณ์ของข้าจะชัดเจนเกินไปแล้ว ข่าวลือของราชันสงครามคงยากจากควบคุมอีกต่อไป ถึงขยบังจะหาวิธีควบคุมได้ แต่เราไม่สามารถห้ามการล้างแค้นของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ได้ ข้ามั่นใจว่ากองทัพห้ามังกรก็ต้องรู้เรื่องนี้เช่นกัน เดินทางไปที่มณฑลอานหุยก็เหมือนฆ่าตัวตายชัดๆ แน่นอนว่าแผ่นดินจะต้องลุกเป็นไฟ ราชันสงครามไม่สนใจเรื่องความขัดแย้งของตระกูลนำกุง หมายความว่าราชันสงครามอาจจะรอดจากเรื่องนี้ แต่ตระกูลนำกุงล่ะ สิ่งที่ข้าต้องกังวลก็คือ หากตระกูลนำกุงในมณฑลอานหุยล่มสลายล่ะก็ เขาต้องมาแน่ กำปั้นสวรรค์ฮวังโบกุล ข้าอยากรู้ ทำไม เจ้าหนุ่มที่ได้นามเรียกขานว่าเป็นราชันสงคราม ถึงประมาทเช่นนี้ ข้าอยากเห็นว่าเดซายูผู้นี้จะไปได้ไกลแค่ไหน ผู้ซึ่งมาที่มูริมอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครรู้เบื้องหลัง กองทัพปืนใหญ่สวรรค์ผู้ลึกลับ จะไปได้ไกลแค่ไหนในโลกที่โหดร้ายเช่นนี้ มูริมในปัจจุบันถูกรวมเป็นหนึ่งโดยสมาคมนักสู้เหล็ก ความแข็งแกร่งของเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว เขาจะสู้ด้วยตัวคนเดียวได้จริงหรือ เพื่อที่จะให้ขเยบังเป็นกลาง ข้าต้องไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่เสแสร้งว่าจะอยู่กับกลุ่มไหน แต่ตอนนี้ข้ายังต้องช่วยเหลือราชันสงครามอยู่ เพราะเขากลุ่มขเยบังเลยต้องปะทะกับกองทัพห้ามังกร จะดีกว่าไหมนะถ้าหากข้ากับเจ้าหนูนั่นแยกกันตรงนี้ เพราะมูรินเป็นสถานที่แบบนั้น ข้าควรทำยังไงดี ขอบคุณ ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากท่านแด่ พวกเราหนีออกจากกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลได้เพราะท่าน ข้าอยากแสดงความขอบคุณอีกครั้งในฐานะผู้นำ ไม่เป็นไร ข้าช่วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากท่านอยากตอบแทนข้าแล้วก็ โปรดดูแลพวกเด็กๆให้ด้วย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมูริมหรอกนะ แน่นอน ข้าจะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่ามูรินจะเป็นอย่างไร ดูเหมือนเจ้ามีอะไรจะพูดกับข้าอีกหรือ บอกมาเถอะ ท่านบอกว่าเพราะท่านรู้จักคนในกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ท่านเลยช่วยพวกเราท่านแด่ หรือว่าท่าน ก็มาจากโครยองั้นหรือ ท่านหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเรียกตัวแทนของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ไปรับฟังคำร้องขอจากนาง ที่ข้าเรียกพวกท่านมาพบวันนี้เพราะว่าตัวข้านั้นมีคำขอร้องบางอย่าง ข้าอยากให้พวกท่านสืบหาคนคนหนึ่งให้ข้า ท่านหญิงแห่งกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ ฮาโซโฮ หากพวกท่านพบชายหนุ่มที่เป็นชาวโครยอและเขามีตราของข้า ชายหนุ่ม ชาวโครยอ กรุณาให้ความช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรก็ตาม และอย่าได้ลืมส่งข่าวมาถึงข้า นี่คือคำร้องขอจากท่านพ่อและก็ตัวข้าค่ะ และยังเป็นคำสั่งสูงสุดที่มีความสำคัญเหนือกฎทั้งหมดของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ ท่านแด่ หรือว่าจะเป็นท่าน คนที่มาจากโครยอ จากที่ข้ารู้ หลังจากที่นางได้มาถึงแผ่นดินใหญ่ นางได้มอบของที่แสดงถึงความเชื่อใจให้กับบุคคลทั้งสาม และเธอก็ไม่เคยมอบมันให้กับชายหนุ่มคนไหน นั่นหมายความว่า ท่านแดคือ ข้ามั่นใจว่าต้องเป็นเขา ตอนที่เขาหยิบมันขึ้นมาข้าก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือตราของท่านหญิง การแสดงออกของเขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ราวกับว่าเขาไม่เข้าใจถึงความสำคัญของตราผีเสื้อนั้นเลย ถ้านี่เป็นของจริงเป็นไปได้ไหมว่าท่านจะรู้จักท่านหญิงของเรา โซโฮทำได้ดีนี่ ข้ารู้มัน แล้ว ท่านสามารถให้ข้าดูตราผีเสื้อนั่นอีกครั้งได้หรือไม่ ท่านอยากจะตรวจสอบละก็ ท่านอาจจะเป็นคนที่ท่านหญิงตามหา เพราะว่าท่านมีตราผีเสื้อของท่านหญิงที่นางได้ไว้ให้กับท่าน นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของกลุ่มเรา หากท่านมีตรานั่น ได้โปรดแสดงให้ข้าได้เห็นด้วย ตราแห่งความเชื่อใจหรือ เจ้ากำลังพูดถึงสิ่งนี้นะหรือ เป็นของจริง นั่นเป็นตราที่ท่านหญิงเคยกล่าวไว้ นางทำมันครั้งแรกตอนที่นางยังเป็นเด็กนะ ในที่สุด ท่านมาหาเรา ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าท่านหญิงของเรารอท่านมานานแค่ไหน นะ นางจะต้องมีความสุขมากแน่ๆหากนางได้ยินข่าวนี้ เดี๋ยวก่อน ไปกันเถอะ ตอนนี้เลย ข้าจะพาท่านไปหาท่านหญิง ตอนนี้นางอยู่ที่สมาคมนักสู้เหล็กนางจะต้องมีความสุขแน่ แต่ว่าช่วงนี้นางกำลังลำบากมากทีเดียว กำลังลำบากหรือ เหอ มีคนมากมายที่ต้องการเกี่ยวดองกับกลุ่มของเรา สมาคมนักสู้เหล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพห้ามังกรเขาต้องการกลุ่มของเรา พยายามใช้การแต่งงานทางการเมืองเป็นข้ออ้างในการรวมกลุ่ม การแต่งงานทางการเมือง กองทัพห้ามังกร พวกเขาพยายามที่จะใช้การแต่งงานทางการเมืองกับกลุ่มของเราเพื่อที่จะควบคุมกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ อย่างที่ท่านทราบ เบื้องหลังของพวกมันมีทั้งห้านักรบที่เก่งกาจและก็กลุ่มพ่อค้ารัตติกาล พวกมันพยายามโจมตีสถานที่สำคัญของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ กดดันท่านหญิงทุกทาง เพื่อบีบให้ท่านหญิงต้องแต่งงานกับมันอย่างไม่มีทางเลือก ขอบคุณท่านที่ดูแลนางมาจนถึงตอนนี้ ข้าไม่รู้ว่าพวกมันจะใช้ข้ออ้างพวกนี้กดดันนางอีกในอนาคตหรือเปล่า ทั้งที่ท่านหญิงต้องมีความสุขมากแน่ๆ ถ้ารู้ว่าท่านแดอยู่ที่แผ่นดินใหญ่ สมาคมนักสู้เหล็ก ได้โปรดส่งข่าวไปหานางบอกว่าข้ากำลังไปหาเร็วๆนี้ ขอรับ แต่ข้าแน่ใจว่ายังไงท่านหญิงกำลังรอท่านอยู่ สำหรับข้าแล้วโซโหมีค่ามาก แต่ว่าข้าก็มีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ แม้ว่าโซโหจะรอข้ามานาน แต่เรื่องของข้าก็ต้องเร่งจัดการเช่นกัน หากท่านพูดเช่นนั้น เข้าใจแล้ว ข้าจะบอกท่านหญิงให้ขอรับ แต่ช่วยบอกข้าทีว่าท่านกำลังจะไปที่ใดหรือ ข้าวางแผนว่าจะไปมณฑลอานหุยในวันพรุ่งนี้ ข้าจะไปหาโซโหทันทีหลังจากข้าจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย อีกอย่าง ข้าขอบคุณท่านที่เต็มใจดูแลเด็กๆพวกนั้น แล้ว ข้าคงต้องส่งท่านเพียงเท่านี้ขออภัย ท่านแด เขาเป็นคนที่ท่านหญิงรอมา10 ปี เขาเป็นคนที่โดดเด่นมาก ศิลปการต่อสู้ของเขา บางที ในช่วงอายุเท่ากันอาจไม่มีใครแข็งแกร่งเท่าเขาแล้วก็ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าท่านแดมาจากโครยอ เขามาถึงแผ่นดินใหญ่โดยทางเกวียน ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องผ่านมณฑลเหลียวหนิง หากย้อนกลับไปวันที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกที่นี่ มันเป็นช่วงที่ข่าวลือเกี่ยวกับราชันสงครามปรากฏตัวในมณฑลเหลียวหนิง เขาอยู่กับผู้อาวุโสคเยบังด้วย แต่ถ้าตระกูลมยองเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสคเยบัง มีเหตุผลอันใดที่ทำให้คเยบังถึงต้องปิดบังข้อมูลของเขา ราชันสงคราม ชายผู้ซึ่งจบเรื่องความขัดแย้งระหว่างตระกูลมยองกับหมู่บ้านแดระยอกโบนายมณฑลเหลียวหนิงภายในพริบตา ชายผู้ซึ่งถูกมองว่าเป็นปีศาจ ถึงอย่างนั้นทหารของมณฑลเหลียวหนิงยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ในที่สุด ชิ้นส่วนปริศนาก็เริ่มลงตัว ข้าไม่ควรเชื่อเรื่องเหลวไหลพวกนี้ แต่มีบางอย่างผิดปกติ ความรู้สึกของข้าเหมือนว่าเขากำลังนำพาพายุลูกใหญ่ไปที่แผ่นดินใหญ่ มันจะเป็นประโยชน์หรือจะเป็นอันตรายต่อกลุ่มพ่อค้าสวรรค์กันแน่นะ ก่อนอื่น ข้าต้องส่งข่าวไปให้ท่านหญิงทราบ ว่าท่านแดคนนี้ก็คือราชันสงคราม